สวัสดีค่ะ YouTube ขอบคุณ YouTube นะ แรกๆสาวจันก็ขอบคุณ YouTube ก่อน เอ้า เสื้อสาวจันทำไมเป็นอย่างนี้ แรกๆสาวจันก็ขอบคุณ YouTube เนาะที่ให้โอกาสสาวจันได้เป็น ยูทูบเบอร์เนาะ วันนี้สาวจันก็ได้มา เป็นสาวขายออนไลน์แล้ว ก็เรียนรู้จาก YouTube นี่แหละ ก็เรียนรู้จาก YouTube นี่แหละ ในการตัดคลิปอัดคลิปนะ แล้วก็ได้ขายออนไลน์ ได้เงินได้ทอง ได้เงินมากมายเยอะแยะจริงๆ แล้วก็เป็นอะไรที่ภูมิใจในการที่สำเร็จจาก YouTube เนาะ ก็อยู่ตรงที่ว่ารายได้จาก YouTube น่ะ ถ้าเราทำจริงๆ ตามกระแสจริงๆน่ะ เราก็ได้เงินนะ ตามกระแส ก็ดูเอาแล้วกันว่ากระแสอะไรดังเนาะ แล้วแต่ความถนัด เมื่อก่อนสาวจันทำตามกระแสก็คือทำเรื่องหวยนะ ทำเรื่องหวยนะ สาวจัน แต่ตอนนี้น่ะ ก็ได้ทำออนไลน์ เกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะ ก็คือว่า จะไม่นั่งงอมืองอเท้านะ มันเหลือเวลาแล้วเราก็พูดเก่งด้วย พูดเก่งขายเก่งพูดความจริง มันก็เลยได้ให้สาวจันทำออนไลน์ เพราะว่าสาวจันชอบการเรียนรู้ที่จะเรียนรู้แล้วก็นำผลประโยชน์นำความรู้นำเรื่องสาระน่ารู้ให้ทุกคนเนาะเผยแพร่ แล้วก็เป็นอะไรที่ทุกคนก็ได้เห็นโอกาสในการขายออนไลน์โดยที่ว่าไม่เหมือนการขายนะ ที่สาวจันได้ก็คือที่ทำกับ TSW ก็คือไม่เหมือนการขายออนไลน์ ก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับชีวิต ให้ความรู้ในด้านจิต การสั่งจิต แล้วก็ให้ความรู้ในด้านมูลค่าคุณค่าของผลิตภัณฑ์ มันทำยังไงถึง มีมูลค่าเยอะกว่าราคา นะ อย่างสมุนไพรบ้านเราเนี่ย ก็แค่ อะไรอย่างเหงือกปลาหมอ ถ้าไปขายเนี่ยมันไม่ค่อยได้ราคาใช่ไหม แต่พอเรามาต้มกิน พอเรา มากินน้ำของ เหงือกปลาหมอน่ะ มันมี คุณประโยชน์ได้เยอะ คุณประโยชน์เยอะ แล้วก็สารพัดคุณประโยชน์ ของต้นเหงือกปลาหมอ อย่าง อะไรอีกนะ เม็ดอะไรที่ขมๆอ่ะ เม็ดดอกแคน่ะ มันทำให้เราหายเจ็บคอได้ ทำให้เราหาย ไข้ได้ หายเป็นหวัดได้ ก็ สาระน่ารู้เยอะแยะ เราไปเปิดตามดู YouTube ก็ได้ คุณสมบัติของสมุนไพรไทยเห็นไหม ถามว่าราคาแพงไหมสมุนไพรไทย มันก็ไม่ได้แพง แต่มูลค่าคุณค่าของมันน่ะ เห็นไหม มันเยอะมาก เยอะมหาศาล ไม่ใช่รักษาโรคได้อย่างเดียว มันทาได้ด้วย กินได้ด้วย เห็นไหม ได้หลายอย่าง นี่แหละ ไอการที่เราเรียนรู้ เรื่องมูลค่าคุณค่าของแต่ละอย่าง ทำไมสาวจันถึงได้มาขายออนไลน์ เพราะว่ามาเจอ TSW เนี่ย มันเป็นอะไรที่ครูสิตาให้หมดหน้าตักเลยความรู้น่ะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะ ให้ความคิดใหม่ๆกับคนที่คิดลบ หรือคุณคิดลบแล้วคุณได้อย่างนี้ คุณคิดดีแล้วคุณได้แบบนี้ นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่คุณค่ามหาศาลมากในการเรียนรู้กับครูสิตา ครูสิตาเป็นคนที่มาจากรากหญ้าจริงๆ เป็นคนที่มาจากเงิน 20 บาทติดลบ 10 ล้านน่ะ เกงในก็ไม่มีจะใส่ ใส่เกงในมือสองหมดนะ สุดยอดเลย เสื้อในก็ใส่เสื้อมือสองแหม เกงในก็ซักแล้วซักอีกเนี่ย มันเป็นอะไรที่ เป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่มีเงินเยอะกว่า แล้วทำไม ถึงได้งอมืองอเท้า แล้วทำไมถึงคิดไม่ได้ ที่จะ สร้าง คุณประโยชน์ให้ตัวเองอีก ในด้านหนึ่ง เกี่ยวกับวิถีชีวิตในการทำงาน หาเงินใช้ โดยที่ว่าไม่ต้องเบียดเบียนใคร เนาะ รถก็โอเคอะให้เขาเลี้ยวก่อน อืม ตะวันส่องหน้า <laughs> ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ก็สนุกนะคะ เต้นด้วย รำด้วย ออกมาให้ความสนุกสนาน โปรแกรมจิต ครูสิตาก็สอนเรื่องโปรแกรมจิต เราอยากได้อะไร เราอยากเป็นแบบไหน เราก็โปรแกรมจิต เราอยากมีเงินมีทอง เราก็โปรแกรมจิต ความสำเร็จก็เสร็จในจิตแล้ว จักรวาลทำงานสองอย่างเสมอ วางแผนเสร็จแล้วก็ทำต่อไป แล้วมันก็สำเร็จด้วยดี อือฮึ นั่นแหละ สาวจันก็มองถนนอยู่เนาะ ไม่ค่อยมีคลิปลง YouTube แล้วเดี๋ยวนี้ มัวแต่ขายออนไลน์ เป็นไรทำไม่ยากค่ะ แถวนี้จะก่อสร้างบ้านขึ้นเต็มเลย อุดมสมบูรณ์อย่างมาก บรรยากาศที่ในเท็กซัสตอนนี้ก็ อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ กำลังเย็นๆ อือฮึ นานแล้วนะที่ไม่ได้ไลฟ์ตอนขับรถ <laughs> ก็พูดไปเนาะ ไม่ต้องดูกล้องหรอก เท็กซัสเป็นเมืองที่ รวยมาก มากมายมหาศาล เป็นเมืองบ่อน้ำมัน เป็นเมืองที่อยู่ง่ายๆ อยู่แบบง่ายสบายๆ ก็ถึงเลี้ยวแล้ว ไปตามชนบท <laughs> ง่ายๆ ออนไลน์ก็ขายง่ายๆค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ขายแบบนั้น แต่สาวจัน ชอบแบบว่าที่เขามีระบบด้วยนะ ระบบของครูสิตามีการแบ่งปันมีการคืนกำไร ให้เราด้วย โอเคนะ จบแค่นี้ก่อนเพราะว่าข้างหน้าเดี๋ยวจะมีตำรวจ